สวัสดีครับหนึ่งแปด วี พี นะก็อยู่กับครูเป็นหกแปดนะครับท่านผู้ชมอ่ะ สอง เค ครับ เดี๋ยวลองลุยหน่อยแล้วกันนะครับท่านผู้ชม มาดูว่าจะแจ่มๆหรือเปล่านะครับ หกห้าไม้แรกก็ไปที่น้ำเงินก่อนเลยแล้วกัน น้ำเงิน หนึ่ง เค ครับท่านผู้ชม มาดูว่าจะสวยๆหรือเปล่านะท่านผู้ชมเปิดแรกนะ เก้ามีกล่งวะ เรียบร้อยครับท่านผู้ชมไม้แรกสวยๆไม้ที่สองก็น้ำเงินเหมือนเดิมครับท่านผู้ชม เป็นไม้ สอง เค มีสี่เราหกครับ อือหือเขาเก้าเฉยเลยวะท่านผู้ชม <laughs> ซ้ำต่อดิ กับน้ำกับแดงนะ ซ้ำต่อมาครับ มีห้ากับสี่ อุ้ยเขาแปดแล้วนะ เปิดห้ามาทีดิ ยัวเรียบร้อยครับท่านผู้ชม <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ